ทำอย่างไรจะให้ไข่ออกจากขวดได้ พี่หอยเลือกอะไรครับ
ผม ไฟแช็กครับไปจุดไว้ข้างใน
ข้างใน
งั้นเอาไข่ น้ำแข็งใส่ไปในไข่ค่ะให้มันเล็กลงค่ะ
ใส่ไปอย่างนี้นะครับ
ของผมขอเอาน้ำแข็งใส่ไปในโหล ประมาณสักครึ่งหลอด
ครับ
ใช้วิธีในการอัดลมเข้าไปในขวดด้วยการเป่าครับ
อ้าว
โอ้
คิดว่าอนาคตเขาอาจจะได้ไปแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นซึ่งตอนนี้เขาได้รางวัลชนะเลิศครับแล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับตอนนี้ผมเป็นห่วงแค่เรื่องการเรียนของเขาเฉยๆครับถ้าสมมติจบม.6 เงี้ยครับก็อนาคตนี่น่าจะไม่ได้เรียนต่อครับเพราะว่าด้วยทุนทรัพย์ของทางบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับ
ต้นตุลาปี65ครับเส้นเลือดในสมองแตกหรือซีกซ้ายไม่มีแรงติดเตียงได้เดือนกว่า
พอพ่อป่วยแบบนี้ปุ๊บก็เหลือแค่แม่ครับเหลือแค่แม่คนเดียวแม่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ
เราเห็นความเป็นไปได้ในการที่เราจะไปเรียนต่อมากน้อยแค่ไหนอะลูก
ผมว่าผมเห็นเป็นไปได้น้อยมากครับเพราะว่าฐานะทางบ้านผมก็น่าจะส่งต่อผมเรียนไม่ได้ครับผมต้องออกเรียนมาทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้เงินสักก้อนไปดูแลพ่อแม่ครับ ผมก็รู้สึกเสียดายอยู่ครับแต่ผมก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้ดูแลพ่อแม่ดีๆก็พอครับ สวัสดีครับผมชื่อนายธีรภพแสงขละอองครับชื่อเล่นชื่อไลท์ครับ ทุกวันนี้ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับ นอกจากเรียนหนังสือผมก็มีเล่นหุ่นยนต์ครับแล้วก็ไปแข่งหุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์
ซึ่งตอนเด็กผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นรถบังคับครับแต่ว่าครอบครัวผมไม่มีเงินหรือว่าไม่มีงบอะไรพวกนี้ซื้อให้ครับพอโตมาปุ๊บผมก็เลยเห็นว่าโรงเรียนมีเล่นหุ่นยนต์ ผมก็เลยอยากจะขอครูเข้าครับแล้วผมก็เลยเข้ามาเล่นหุ่นยนต์ครับ
เจ้าไลท์นี่ได้เข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์กับผมตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับตอนแรกที่เขาเข้ามาผมก็เห็นศักยภาพของเขาครับว่าเด็กคนนี้มีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นครับคิดว่าอนาคตเขาอาจจะได้ไปแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นซึ่งตอนนี้เขาได้รางวัลชนะเลิศครับแล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับตอนนี้ผมเป็นห่วงแค่เรื่องการเรียนของเขาเฉยๆครับถ้าสมมติจบม.6 เงี้ยครับก็อนาคตนี่น่าจะไม่ได้เรียนต่อครับเพราะว่าด้วยทุนทรัพย์ของทางบ้านด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เสียดาย พื้นไม่มีเลยพื้นยังไม่มีเลยครู
โอ้ในบ้าน
ต้นตุลาปี65ครับเส้นเลือดในสมองแตกแล้วซีกซ้ายไม่มีแรงติดเตียงได้เดือนกว่าตั้งเป้าว่าจะให้เขาเรียนสูงๆแต่พอเราป่วยปุ๊บนี่เราคิดว่า เขาจะไม่ได้เรียน
พอพ่อป่วยแบบนี้ปุ๊บก็เหลือแค่แม่ครับเหลือแค่แม่คนเดียวแม่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับผมคิดว่าผมจบม.6 ผมไม่ต่อมหาลัยครับ ต่อจากนี้นี่ผมก็คงต้องออกมาทำงานช่วยพ่อแม่ครับแล้วก็หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ครับ ทุกวันนี้ผมก็ช่วยเลี้ยงหมูแล้วก็ตักน้ำเข้าบ้านครับ บ้านผมไม่ได้ต่อน้ำประปาครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากหมู่บ้านครับถ้าจะต่อนี่ต้องเจาะบาดาลหรือว่าใช้งบประมาณในการเยอะครับก็เลยไม่มีน้ำใช้ครับ ทุกวันนี้พอไม่มีน้ำก็ต้องไปขนน้ำเองครับไปยืมรถของญาติครับเพราะว่าครอบครัวผมไม่ได้มีรถยนต์ครับช่วงขาดน้ำก็ต้องเวลาอาบน้ำก็ต้องไปอาบน้ำที่สระครับซักผ้าก็ต้องไปซักที่สระ เวลาที่ผมท้อมาผมก็คิดว่าการที่ได้อยู่กับพ่อแม่ครับแค่มีพ่อแม่และพี่ๆน้องๆก็โอเคแล้วครับสักวันหนึ่งผมก็ต้องทำอะไรให้ดีขึ้นครับก็ ต้องทำตอนนี้ให้ดีที่สุดครับ
โอ้โห
เด็กดีมากเลย
สวัสดีครับผมชื่อนายธีรภพแสงขอละออชื่อเล่นชื่อไลท์ครับอายุ
สวัสดีครับ
17 ปีเป็นคนชนเผ่าม้งครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ไลท์เอ้ยลูกสุดยอดจริงๆเราเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
เก่ง
หนูรักการเรียนใช่ไหมลูกเท่าที่ครูดู
รักครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ชอบเรียนพวกฟิสิกส์ เคมีอะไรพวกนี้ครับ
การเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
เกรดเฉลี่ยผมได้ เทอมที่แล้ว 3.84 ครับ
โอ้โห เก่งมาก
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้ยหัวสมองดีเหลือเกินที่บ้านอยู่กันทั้งหมดกี่คนครับ
ตอนนี้ที่บ้านอยู่กัน 5 คนครับก็จะมีพ่อกับแม่ผมแล้วก็พี่ชายแล้วก็หลานครับ
ครับ
ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะที่บ้านเราอะ
ใช่ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับสภาพการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ลูก
ผมก็ว่าลำบากครับแต่ผมก็ดีใจครับที่ได้อยู่กับครอบครัวแบบนี้ครับ แค่อยู่กับครอบครัวผมก็โอเคแล้วครับ
โอ้เป็นคำที่
จริงๆเลย เนี่ยมันคือคำว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากมันจริงงี้จริงๆนะ
ครับ
จะอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีคนที่เรารักอยู่นะลูกเนาะ
ใช่ครับอยู่ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีครอบครัวใช่ครับ
แม้จะเหนื่อย
อืม
แล้วครูเห็นว่าเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
รางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุด
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่1รายการศิลปหัตถกรรมครับ
โอ้โห อันนั้นเป็นรายการของระดับไหนลูก
ระดับชาติครับ
ว้าว
แล้วเวลาหุ่นยนต์ที่ไปแข่งเนี้ยมันมีแบบมีประเภทกี่ประเภทหรือว่ายังไง
มีอยู่2ประเภทครับเป็นบังคับมือกับอัตโนมัติครับ
แล้วไลท์ถนัดอันไหนมากกว่ากันลูก
ผมจะถนัดบังคับมือมากกว่าครับ
บังคับมือใช่ไหม
ครับ
ถ้าไลท์มีโอกาสอะลูกได้เรียนในระดับมหาลัยอะจริงๆแล้วอยากเรียนอะไรลูก
ครับ อยากเรียนคณะวิศวะสาขาหุ่นยนต์ครับ
โอ้โห
อืม
ตรงนี้ตรงๆเลยเนาะ
โอ้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ถ้าเราเอาความรู้สึกตอนนี้ เราเห็นความเป็นไปได้ในการที่เราจะไปเรียนต่อมากน้อยแค่ไหนอะลูก
ผมว่าผมเห็นเป็นไปได้น้อยมากครับเพราะว่าฐานะทางบ้านผมก็น่าจะส่งต่อผมเรียนไม่ได้ครับผมต้องออกเรียนมาทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ครับ
ถ้าลูกต้องออกจริงๆอะ
อืม
ครับ
รู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกเสียดายอยู่ครับแต่ผมก็ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ดูแลพ่อแม่ดีๆก็พอครับ
ผมถามเป็นความรู้ได้ไหมฮะถ้าเรียนเก่งแบบนี้ มันไม่มีทุนเหรอครู
ทำไมหนูไม่สอบชิงทุนหรืออะไรเงี้ยมีเขาสอบชิงทุนไหมลูก
ผมยังไม่ได้สอบชิงทุนครับ
โอ้ระดับเรานี่ต้องหาลองดูนะลูกนะ
เนาะ
ครับ
เฮ้ยผมว่ามันต้องมีใครที่คอย
มีสิ
จริง
เนาะเรียนเก่งแต่ขาดทุนทรัพย์อะไรเงี้ย
รองรับ
ใช่ เอางั้นถ้าวันนี้ลูกไลฟ์มาเนี่ยความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้เงินสักก้อนไปดูแลพ่อแม่ครับ
ไม่เอาเงินก้อนนี้ไปส่งตัวเองเรียนเหรอลูก
ตอนนี้ขอแค่ดูแลพ่อให้ดีที่สุดก่อนครับ
โอ้
เข้าใจเข้าใจ
ประเสริฐจังลูกเอ้ย
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ได้เรียนแน่นอน
ใช่
อืม
เอางั้นวันนี้แสดงความสามารถด้านหุ่นยนต์ให้พวกเราดูหน่อยนะ
ใช่ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ไลท์ครับโจทย์ที่เราจะท้าทายไลท์ไลท์เดินตามพี่ซุปมานะลูก
โอ้โห
เริ่มต้นนี้ลูกจากจุดนั้น ขึ้นมาบนเนินตรงนี้นะครับถึงส่วนนี้ครับท่านผู้การครับหุ่นยนต์เนี่ย
ต้องตะแคง
ขนาดใหญ่กว่าพื้นที่เขาต้องตะแคงครับแล้วก็ต้องลุยน้ำหุ่นยนต์เรากลัวน้ำไหมลูก
อ๋อ
ไม่ครับ
ไม่กลัวน้ำนะผ่านน้ำนะครับแล้วก็ไปที่ทางลาดชันเป็นรอนๆตรงนี้ครับ ไปที่จุดที่มีลูกโป่งอยู่ท่านผู้การครับไปที่จุดที่มีลูกโป่งเพื่อทำอะไรครับ พี่ป๋องว่า
จิ้ม
จิ้มให้ลูกโป่งแตกไม่ใช่ครับ
เอา
เมื่อเริ่มภารกิจนะครับทันทีที่พี่ซุปบอกว่าเริ่ม พี่ขุนจะจุดไฟที่ชนวน
โอ้โห
ไลท์ต้องทำงานแข่งกับความไวของชนวน
โอ้โห
ถ้าชนวนไปถึงลูกโป่งลูกโป่งแตกภารกิจจบเลย
โอ้โห
เราต้องตัดชนวน
อ๋อ
ก่อนชนวนไปถึงลูกโป่ง
โอ้โห
อ๋อ
ให้โอกาสไลท์2ครั้งลูกโอกาส2ครั้งส่วนไหนคือส่วนที่กังวลที่สุดลูก
สุดยอด
ส่วนไต่ตรงนี้ครับ
เพราะ
เพราะว่ามันมีความยากครับเพราะว่า
มันลื่นด้วยนะลูก
ใช่ครับลื่นแล้วก็
เนี่ยลื่น โอกาส2ครั้งพอไหมลูกหรือจะครั้งเดียว
สองครั้งครับ
2ครั้งเนาะ
ครับ
หรือถ้าไม่ไหวเอาครั้งเดียวได้นะ
โอ้โห
ให้ไลท์เลือก
สอง
ใจคอ
2ครั้งน้องเลือก 2 ครั้งครับ
ดูเมตตาจังเลย
สองครั้งแหละ
ประจำที่ลูก
เขาไม่เคยมากกว่าสิ่งที่คิดไว้เลยนะ
นะ
ก็น่าจะน้อยทุกครั้ง
Mission Impossible
ท่านผู้การครับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาประดิษฐ์เองครับตรงไหนไม่เข้าใจปรึกษาคุณครูนะครับแต่ว่าเด็กคนนี้สามารถออกแบบหุ่นยนต์และประดิษฐ์หุ่นยนต์ได้โจทย์ที่เราท้าทายเขาเนี่ยเราบอกเขาล่วงหน้าว่าหุ่นยนต์ต้องเจอกับอะไรบ้างและนี่คือการลงสนามจริงครั้งแรกของไลท์ครับ โอกาส2ครั้งนะครับ ภารกิจนี้แข่งกับเวลาครับและเวลาของเราตัวจับเวลาคือชนวนครับต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนลูกโป่งแตก เตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจนะลูก ท่านผู้ชมครับทุกท่านครับเอาใจช่วยน้องไลท์กันนะครับให้กำลังใจน้องหน่อยครับ โอกาสครั้งที่1นะครับ
จุดเลยเหรอ
พร้อม จุดชนวนครับ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ้มันยากเงี้ยครับ
โอ้โห โอ้ยชนวนก็วิ่งอยู่เหลือเกิน
โอ้โหตรงนี้ยากมากครับ
สุดยอด
ค่อยๆมาลูก
ดีแล้วดีแล้ว
ชนวนจะถึงครึ่งทางแล้วครับ
โอ้
ถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็ลงน้ำอะครับ
โอเคโอเค
ลงน้ำครับ
ลูกขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ติดน้ำนิดนึงครับ
ดีมาก
โอ้ยติดครับต้องถอยหลังไหมลูก
โอเค ไปต่อ
ได้แล้วครับ
ไปเลยไปเลย
ไปลูกไป
ทัน
ไปทันแล้วทันแล้วลูกทันแล้ว
มันลื่นครับมันโดนน้ำแล้วลื่น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาตัดชนวน
ได้ตัดมันดีลูก
โอเค
เล็งดีๆเล็งดี
ๆตั้งหลักก่อนครับ
ลูกทัน
เล็งดีๆเล็งดีๆยื่นมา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 ตัดตัดตัด
เรียบร้อย
โอ้ย
และเด็กคนนี้ก็สามารถผ่านโจทย์นี้ได้อย่างสวยงามครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไลค์ลูกที่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเราเรื่องราวความสามารถทางด้านวิชาการทางด้านหุ่นยนต์ความเป็นเด็กดีและความกตัญญูให้ผู้ใหญ่ kingpower ทราบท่านชื่นชมในไลค์มากนะลูกไลค์คือแบบอย่างที่น่าชื่นชมแล้วก็ผู้ใหญ่ kingpower อยากสนับสนุนแนวคิดที่ดีของไลค์นะลูกท่านมอบงบประมาณเป็นทุนให้ไลค์ไปดูแลคุณพ่อและแม่นะลูก 40,000 บาทจาก kingpower ครับ ไลค์ลูกในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จเรารู้สึกอย่างไรกับตัวเองและอยากพูดความรู้สึกนี้กับใครมากที่สุดลูก
อยากขอบคุณครูเอครับ
ไลค์ลูกพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
อยากขอบคุณครูเอครับแล้วก็ผอ.พี่ๆน้องๆเพื่อนๆร่วมชั้นของผมครับแล้วก็ พี่น้องในชมรมครับที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ครับ ผมนะครับ
นี่คือข้อเท็จจริงครับเด็กคนนี้มายืนตรงนี้ได้นะครับไม่ได้ตัวเขาเพียงลำพังต่อให้เขาจะเจออุปสรรคในชีวิตนะครับมีคนรอบกายมากมายคุณครูในวันนี้ครับที่มาช่วยส่งกำลังใจให้กับน้องไลท์นะครับรวมทั้งเพื่อนๆด้วย ไลท์เป้าหมายสูงสุดคืออยากเรียนวิศวะ
ใช่ครับ
หุ่นยนต์ใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วคะแนนเราคิดว่าไปได้ไหมลูก
ไปได้ครับ
ไปได้นะ
ครับ
อนาคตที่ตั้งใจไว้แนวทางที่เราจะไปสู่ปริญญาตรีไลท์วางแผนยังไงลูก
ต้อง ทำงานไปเรียนไปแบบนี้นะครับ
ท่านผู้การครับคืออุปสรรคในชีวิตของไลท์ครับมันก็คือเรื่องต้นทุนที่อาจจะเป็นสิ่งที่ยากลำบากเพราะว่าด้วยฐานะของครอบครัวครับแล้วก็เด็กคนนี้เขาเข้าใจเขาคุยกับผมนอกรอบว่าเขาวางแผนว่า ถ้าต้องหยุดเรียนก็หยุดเรียนทำงานไปด้วยก็ทำงานไปด้วย คือเด็กแบบนี้คือเด็กที่ควรจะได้รับโอกาสครับแล้วก็ ไลท์โชคดีจริงๆครับที่เรื่องราวชีวิตของไลท์เนี่ยเดินทางไปถึงผู้ใหญ่ kingpower ที่ kingpower นะครับเรามีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภา มูลนิธินี้นะครับเขาตามหาเด็กดีเด็กเก่งเด็กที่ตั้งใจเรียนแต่ว่าขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาผู้ใหญ่ kingpower โดยมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาฝากรายการบอกไลท์ว่าในอนาคตข้างหน้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่ากังวลเรื่องโอกาสทางการศึกษาไม่ว่าเราอยากจะเป็นอะไร วิศวะหุ่นยนต์อยากจะเปลี่ยนไปเป็นคุณหมออยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องพาณิชย์เรื่องบัญชีเป็นทนายอะไรก็ได้อย่ากังวลไปลูกเพราะนับจากวันนี้เป็นต้นไปมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาดูแลลูกส่งเสียจนจบปริญญาตรีครับ
โอ้โห ดีใจด้วยลูก
ไหลลูกตรงนี้ไม่ใช่ภาระไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปทางมูลนิธิเขาไม่ได้ดูแลแค่ทุนในการเรียนนะครับเขาดูแลเรื่องทุนในการใช้ชีวิตด้วยเสื้อผ้าต่างๆถ้ามีอุปสรรคอย่างไรจะมีพี่ๆคอยดูแลแล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสอดส่องดูว่าตรงไหนจะเติมเต็มให้ไลท์ได้มีสมาธิกับการเรียนให้ได้มากที่สุด
อื้อฮื อสุดยอด
ครับ
เหมือนยกอะไรบางอย่างออกจากอกไหมลูกถ้ามีคนถามเราว่าการศึกษาขั้นต่ำสุดของเราคือระดับไหนลูกตอนนี้
ยกครับ ปริญญาตรีครับ
ปริญญาตรีลูกปริญญาตรีนะ
ครับ
อยากบอกความรู้สึกที่เรารู้สึกตอนนี้กับใครที่สุดลูกอยากพูดกับใครลูก
อยากพูดกับพ่อกับแม่ครับ
ไหลลูกถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้นะอยากจะบอกอะไรกับท่านเชิญเลยลูก
พ่อกับแม่ครับผมจำได้แล้วนะครับ โตขึ้นผมจะทำงานดีๆเลี้ยงพ่อแม่เองนะครับพ่อแม่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ kingpower ด้วยนะครับที่สนับสนุนผมครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อพ่อแม่ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยว่าที่นักวิศวกรหุ่นยนต์ของเราและว่าที่เด็กเรียนจบปริญญาตรีคนต่อไปของมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาครับ ดีใจด้วยลูก
โอ้โชคดีลูกเอ้ย
ยอด
ไปหากรรมการเลย
โชคดีโชคดี
สุดยอด
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ